ลึกหมดเลย
แฟชั่นถุงน่องขนสัตว์
โอ้ยเหี้ยนี่เป็นทอมแน่ๆเลย
อ๋อ
รู้ได้ไงว่ากูเป็นทอม
รู้ได้ไง
โอ้โหถ้ายืนเยี่ยวข้างกูเนี่ยกูยกธงขาวกูยอมแพ้เลยนะ พี่ใหญ่
ฮะ
มึงเอาอีนั่นไปอีเป็ดทะเลนะมึงเอาไป สีเดียวกันเดี๋ยวผมจัดการเอง
อีเนี่ยเหรอ ขี้ทั้งนั้นเลยนะ
การจัดการ
ได้ พี่คนไหนก็ได้ ประทานโทษ
ค่ะ
นี่ คิ้วหรือมีดตัดหวายลูกนิมิตเนี่ย ทำไมโกงเหลือเกิน
ค่ะ
เอาแบบพระเอกนางเอกเลยนะ
เอาแบบพระเอกนางเอกเลย
แล้วนั่น ระหว่างจมูกกับมือผู้ชมจะถือข้างไหน เรามาแข่งขันกันดูได้เล่นตัวซะด้วย
ตัว
ระหว่างชายกับชายแข่งขัน เดี๋ยวฉันจะโจบ
เดี๋ยวกูจะถีบ
ทีพ่อมึง แล้วยกสูงมาด้วย มึงกะน้องการของมึงเนี่ย ตบเดี๋ยวฉันจะโจบ
เดี๋ยวกูจะตอบ
ตอบพ่อมึง ตบ
ตอบเหรอ
ก่อนตบก่อนตบ
ตบมา
เดี๋ยวฉันจะโจบ
เดี๋ยวกูจะตบ
โจบ
จูบตบ
โจบตบโจบตบโจบตบจะโจบเสียให้ตดไม่ทันเลย
ไม่กล้า
เล่นเล่นเหมือนตุกข้าวเลยไหม
เบอร์ 9
เธอต้องตบเธอต้องตบ
มันตอบจริงๆเหรอ
เดี๋ยวเรื่องไปไม่ได้ต้องตบ
ไม่กล้ากูไม่กล้า
เฮ้ย
เขาจะดูฉากเยี่ยว
กระสือก็วันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
เอาหัวออกเอาหัวเข้าได้ มึงต้องตบสิไม่ตบเรื่องจะไปยังไงไม่เคยดูพระเอกอะไรไงไหม
ตบกันตบนะตบเลยนะลูก
เธอต้องตบ โอ้โห นี่ถุงเท้ามึงซักหรือเปล่าเนี่ย ถุงเท้าโอ้โหดูตีนติดที่เท้ามันแม่
กูไม่กล้าตบหรอกมึงอะสกปรก
นี่มึง ไหนโชว์ให้แม่เขาดูสิ นี่มึงทำกูถึงขนาดนี้เหรอ ระนาดล้วง
ไอ้ก็โอยกูหน่อย สกปรกที่สุดเลย
นี่ที่ผายกูก็ต้องพูด
กูพูดจริงๆนะ
อีเหี้ยจะไปแดกส้มตำมา
มึงจูบกันเมื่อกี้เนี่ยเหมือนรถขี้ชน
กูจะพามึงเข้าห้อง โอ้โหรูปร่างมึงนี่กันดานจังเลยเนี่ย แล้วนะเชิดสะพายไปห้อง โอ้โหปากเหม็นเหลือเกินบอกให้ใช้ดากี้ดากี้สึกไปใช้ดากี้
สงสารอะไรล่ะ
ต่อตัวต่อตัว มึงไม่ดูนะหัวค่ำอะเจ้าเงาะ กูจะอุ้มมึงแล้ว
ขาสั่นแรงหมด ศึกแชมป์ชิงแชมป์ จะรีบไปไหนนะแม่นาง ผู้หญิงอย่างเธอน่ะ มันต้องเจอผู้ชายอย่างฉัน
ทำอะไรฮะจะทำอะไรกันแน่ฮะฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยคุณจะทำอะไรฉันจะทำอะไรฉันเลยนะ
ตัวอย่างเขา
จ๋าพี่
มึงเห็นเขาเล่นกันไหม
เล่นอะไรอ่ะ
ไปมึงกลับไปไง
ตบจูบไง
ไปมึงกลับไป มึงจะกลับไม่กลับอีบ้า
กูว่ามึงเล่น
มึงไม่ตบกูเรา มึงต้องตบเขา เขาต้องจูบมึง
ไวอ่ะ